ประเด็นถัดไปในเรื่องของ
มา
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
จะเริ่มเดือนใหม่แล้วต้องให้คุณต้นมาแถลงไข
ครับผม แน่นอนนะครับก็
อ้าว ว่ามา
ในเดือนพฤษภาคม
ครับ
2565 นี้นะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็ยังคงใช้สิทธิ์ได้หลักๆเนี่ยมี8รายการ
อืม ครับผม
นะครับชุดใหญ่ชัยภูมิเลยนะฮะ
มา
รายการที่1นะครับวงเงินซื้อสินค้า
ครับ
นะครับ200และ300บาทตามเกณฑ์รายได้
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะครับรายการที่2วงเงินค่าเดินทาง
ครับ
รถเมล์รถไฟรถไฟฟ้ารถใต้ดินรถบขส.นะครับคนละ500บาท
อืม ครับ
รายการที่3วงเงินส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้มนะครับได้45บาทถึง100บาท
ครับ อืม
ต่อรอบ3เดือนก็คือถ้าเป็นผู้ที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางก็จะได้รับวงเงิน100บาท
ครับ อืม
ถ้าเป็นผู้ที่ไม่ใช่กลุ่มเปราะบางแต่ว่ามีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้คนละ45บาท
ฮะ ครับ
เป็นส่วนลดในรอบ3เดือน
อือฮึ
รายการที่4 นะครับเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้านะครับเดือนละไม่เกิน315บาทตามที่จ่ายจริง
ครับ ครับ
1ครัวเรือนใช้ได้1สิทธิ์แต่ถ้าเกิดใช้เกินเกณฑ์315บาทก็จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือ
อืม
ถ้าใช้ไปอย่างในเดือนเมษายนใช้ไฟไป300บาท
ฮะ
อันเนี้ยก็จะได้รับเงินช่วยเหลือ300บาท
อืม
ตามที่จ่ายจริง
ครับ
แต่ไม่เกิน315บาท
อือฮึ
แต่ถ้าเมษายนใช้ไป350บาทเนี่ยอันเนี้ยก็จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือ
ครับ
รายการที่5เป็นเงินช่วยเหลือค่าน้ำประปาหลักเกณฑ์เหมือนค่าไฟฟ้านะครับคือต้องใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์315บาท
หลักเกณฑ์เดียวกัน ครับ
แล้วก็จะได้รับเงินช่วยเหลือตามที่จ่ายจริงแต่ว่าไม่เกิน100บาท
อือฮึ ครับ
นะครับถ้าใช้น้ำเกินเกณฑ์ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์
อืม
1ครัวเรือนใช้ได้1สิทธิ์เช่นกัน
ครับ
รายการที่6เป็นเงินพิเศษสำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
อืม
ก็จะได้รับเงินโอนเข้าบัตร200บาท
ฮะ
โอนวันที่22พฤษภาคม
ครับ
อันนี้กดเงินสดได้ รายการที่7นะครับสำหรับผู้ถือบัตรที่เป็นผู้ประกอบการร้านค้าหาบเร่แผงลอย
อืม
ก็จะได้รับส่วนลดพิเศษอีก
ครับ
สำหรับซื้อก๊าซของทางปตท.
อืม
กับร้านค้าที่ร่วมโครงการนะครับได้ส่วนลดคนละ100บาท
ครับ อืม
อันนี้สำหรับผู้ที่เป็นหาบเร่แผงลอยที่ได้ลงทะเบียนไว้กับทางโครงการของปตท.
ครับ อืม
และรายการที่8นะครับอันนี้เป็นเงินพิเศษ
ครับ
สำหรับท่านผู้สูงอายุทุกคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็จะได้รับคนละ50และ100บาทตามเกณฑ์รายได้นะครับซึ่งก็จะโอนเข้าบัตร
อืม
ในวันที่ 15 พฤษภาคม
ครับ
กดเป็นเงินสดได้เช่นเดียวกัน
อืม
นี่เป็น 8 รายการหลักๆนะครับสำหรับ
หลักๆนะฮะ
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนพฤษภาคมครับ
ก็ยังใช้ได้จนกว่าบัตรจะหมดอายุซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ประกาศชัดเจนว่าหมดเมื่อไหร่ใช่ไหม
ครับผม คือตามข่าวเนี่ยเขาบอกว่าจะเปิดลงทะเบียนบัตรรอบใหม่เนี่ย
ครับ
น่าจะประมาณเดือนกรกฎาคม
อ่าฮะ
และเดือนสิงหาคมนี้
อืม
นะครับและก็จะมีการคัดกรองคุณสมบัติ
ครับ
นะครับและมีการประกาศผลเริ่มใช้บัตรรุ่นใหม่เนี่ยก็น่าจะช่วงประมาณนู่นเลยปลายปี 65 ซึ่งบัตรปัจจุบันก็ยังคงใช้ได้อย่างต่อเนื่องจนกว่าบัตรรุ่นใหม่เนี่ยจะเริ่มเปิดใช้
อ๋อ ครับ ใช้ได้อยู่ อืม เอาเป็นว่าจนกว่าเขาจะประกาศแล้วกัน
ครับ
ว่าจะใช้บัตรใหม่วันที่เท่านี้ อันนั้นก็เท่ากับว่าหมดอายุไปแต่ตอนนี้
ใช่
ใช้ได้ตามปกติ
เหมือนเดิมนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะประมาณปลายปีนี้
อืม เดาๆเดาๆนะเดาๆ <chuckles> อืม
น่าจะมีความชัดเจนในเรื่องของบัตรเก่าและบัตรใหม่ที่จะเริ่มใช้นะครับ
อืม นะครับ